สวัสดีครับ สวัสดี ช่องนิวคนล่าฝันทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ นิวก็ได้ เตรียมความพร้อมนะครับ ส่งมอบ รถใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งเป็น ยารีสรุ่น Sport สีขาวนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับ ทีนี้นะครับเรามีแถมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จุดแรกเลยนะครับ ก็เป็นชุดสเกิร์ตนะครับ รอบคัน อันนี้จะเป็นชุดสเกิร์ตด้านหน้านะครับ จะเป็นของ Forteza นะครับ สวยงามครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ รับกับด้านหน้านะครับ มามาดูด้านข้างกันนะครับ ครับดีไซน์ด้านข้างนะครับ ก็จะมี ชุดสเกิร์ตชิ้น ข้างก็ให้มาด้วยนะครับ นะครับ สวยงามครับนี่ ขนาดล้อนะครับ ก็จะเป็นขนาด สิบห้า นะครับ เป็นล้อ ล้อแม็ก นี่ครับ สวยงามครับ กระจก จะเป็นสีดำเงา สวยงามครับ หล่อเท่นะครับ มามาดูกันนะครับ ก็จะเป็น อ่า เบ้ารองมือจับนะครับ ก็จะเป็นแบบ Kevlar นะครับ นี่ครับ รีวิวให้ดูกันชัดๆนะครับ ก็จะมีหน้าหลังซ้ายขวานะครับ ก็จะเป็นสี่ชิ้นนะครับ มีด้านข้างนะครับ เห็นกันแบบชัดๆนะครับ นี่ อันนี้แผงบังแดดนะครับ สวยงามครับ นี่ครับภาพรวมด้านข้างนะครับ มาต่อมาครับ ก็พามาดูด้านหลังกันนะครับ มามาเลย นี่ ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับสปอยเลอร์ สเกิร์ตด้านหลัง เดี๋ยวมา สปอยเลอร์นะครับ ติดให้ด้านหลัง ชุดนี้ก็แถมมาให้ลูกค้าฟรีนะครับ ชื่อว่าโฟมรัด สวยงามครับเห็นไหมด้านข้างนะครับ มาดู อันนี้ ภาพรวมด้านข้าง การออกแบบการดีไซน์นะครับ ได้สวยงามมากครับลงตัว ชุดด้านหลังนะครับล่างสุด เห็นไหมครับพร้อมรัดท่อคู่ การออกแบบการตกแต่งได้สวยงามนะครับ ขอบคุณบริษัทที่ จัดชุดแต่งสวยๆให้นะครับชุดนี้ก็ได้แถมให้ลูกค้าฟรีนะครับ ไม่ได้เสียตังค์ สวยงามครับ สวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวพา ดูด้านท้ายก่อนนะครับ ชุดถาดท้ายนะครับก็ได้แถมให้ลูกค้าด้วยนะครับ กันเปื้อนเผื่อได้วางของเผื่อได้วาง สิ่งที่มัน โดนน้ำโดนอะไรนะครับกันเปื้อน นี่ครับ ชุดนี้ครับ เป็น ถาดรองท้ายนะครับแถมให้ลูกค้าฟรีนะครับ ด้านหลังนะครับ สวยงามครับ ด้านข้างนะครับชุดสเกิร์ตข้าง ท่อรองมือจับ กันศาสตร์ เดี๋ยวพาชมด้านในครับ พวงมาลัยด้านหลังนะครับ พร้อมฟังก์ชันที่ เล่นเครื่องเสียง รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ที่พวงมาลัยสะดวกสบายนะครับ พร้อมควบคุมเครื่องเสียง สะดวกสบายในการใช้งานใช้งานง่ายมากครับรุ่นนี้ ครับหน้าจอออกแบบได้แบบ smooth ลงตัวไม่รกนะครับเห็นไหม นี่ อ่า นะครับ สวยงามครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นะครับ ยาริสตัวนี้นะครับก็จะเป็น อ่ายาริสรุ่น Sport นะครับ สีขาวนะครับ รอส่งมอบลูกค้านะครับลูกค้าก็ได้ชำระเงินเรียบร้อยนะครับก็จะมารับวันจันทร์ที่สิบแปด ครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนิวมาโดยตลอดนะครับขอขอบคุณครับ